วันนี้พี่เอมีเงิน 100,000 บาทมาแจก และเป็นกติกาที่ง่ายมากทุกคนดูดีๆนะ จริงๆแล้วเงิน 100,000 บาทเนี้ยมันไม่ใช่เงินพี่เอหรอก เป็นเงินของแบรนด์ Tree Partner เข้ามาให้ทดสอบว่า ถ้าสมมติสามารถทำให้กระเป๋าแตกได้อะเอาไปเลยใครทำได้ให้ไป100,000เลย และวันนี้นี่คือกระเป๋ารุ่น Maxi Series ของ Tree Partner นะครับเขาบอกว่ารุ่นนี้ทำมาจากวัสดุโพลีโพรพิลีนนะครับซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นวัสดุที่แข็งแรงมากๆ เด็กในนี้จะต้องมีใครบางคนอาจจะได้เงิน 100,000 บาท โดยมีกติกาบอกว่าเราจะให้เด็กในนี้ ที่น้ำหนักแตกต่างกันเนี่ยจะทำยังไงก็ได้กับกระเป๋า ทุกคนมีโอกาสหนึ่งครั้ง จะกระโดดเหยียบกระโดดถีบกระโดดเต็ง จะกระโดดนั่งจะกระโดดนอนได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครทำแตกได้ได้100,000เอามาเช็คน้ำหนักกันก่อน
45ค่ะ
45 กิโล
50ค่ะ
50
60ครับ
60
65ครับ
88ค่ะ 90ค่ะ
105
120ค่ะ
ทุกคนคิดว่ามันจะมีคนได้เงินแสนไหมอะก่อนจะทดสอบกับ Tree Partner เราทดสอบกับแบรนด์ทั่วไปก่อนไหม อ่ะ มี่ลองใบนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นแบรนด์ทั่วไปที่ไม่ใช่ Tree Partner นะครับ ไป ว้าย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เรามาดูกันว่าใครจะได้เงินแสน เอาเริ่มจากแบบคนที่ตัวเล็กสุดเลย ขนมมา ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย จิราพรพร้อมไหม1 2 3ทุกคนมันคือรูป เนี่ย มันกลับมา โอพร้อมไหมโอหนักเท่าไหร่นะ
60ครับ
60มา วีไม่เป็นอะไรเลยพลาดเงินแสนไป3คนแล้วนะนี่อภิชัยเนี่ย65มาอภิชัย <laughs> ดูนี่ แค่ทัดก็สัมผัสปอย นี่ขึ้นเลย นี่กลับมาแล้ว อัศจรรย์มาก แล้วต่อไปนี่คือไซส์ F นะ ต่อไปนี่คือไซส์ F นะเราดูไซส์ F ฝนพร้อมไหมฝนหนักเท่าไหร่
88ค่ะ
การกระโดดครั้งนี้ มีมูลค่า 100,000 บาทได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ อุ้ย แล้วมันไม่เป็นอะไรเลยเหรอ อุ้ยทุกคน น้องฟื้นเลยน้องไม่มีรอยใดๆเลยนะ ต่อไปนี้หนักเท่าไหร่ตุ๊กตา90นะต่อไปนี้คือไซส์90นะครับ เป็นเฮฟวี่เวทมา ตุ๊กตาพร้อมไหม วิ่งให้ได้นะ 100,000 บาทนะ1 2 3 แล้วน้องคืนรูปเลยอ่ะ และนี่คือ the best ของออฟฟิศเรา แล้วสองคนนี้จะมีคนได้เงินแสนหรือเปล่า มาดู วายุพร้อมไหม วายุ 105 นะครับ 1 2 3
No, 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 no.
ผิดหวังกับท่าวายุมากเลย ให้โอกาสวายุอีกครั้งหนึ่งเนาะ วายุมา นี่ วิ ฟื้นเลย ฟื้นเลยวิเอาคนสุดท้ายก่อนที่เราจะพูด มี
เปลี่ยนชีวิตหนูแน่
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
1 2
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
3ทุกคน มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับกระเป๋าใบนี้ ทุกคนหลังจากที่ทดสอบไปเสร็จเรียบร้อยนั้นหมายความว่าเด็กทุกคนไม่มีใครได้เงินแสนเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ กระเป๋าใบนี้ไม่เป็นอะไรเลย เพราะนี่คือวัสดุที่ทำมาจาก High Strength Polypropylene ครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงสูงมากๆ เมื่อเทียบกับวัสดุทั่วไป แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าข้างนอกไม่เป็นอะไร ข้างในก็ไม่เป็นอะไรเลย นี่คือ Maxi Series นะครับของ Three Partner แล้วก็ถือเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตมากที่สุด นอกเหนือจากนั้นทุกคนรู้ไหมครับว่าตรงนี้สามารถขยายรับของเพิ่มได้อีก 25% ทำให้การบรรจุของของเรานั้นได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทุกคนรู้ไหมครับว่าใบนี้โดยปกติแล้วราคาเต็ม 5,300 บาทในไซส์ 29 นิ้วนะครับ แต่ในตอนนี้ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้อยู่ หากอยากได้กระเป๋าคุณภาพดีแบบนี้ไม่ต้องจ่าย 5,300 จ่ายแค่ 1,810 บาทเท่านั้น ซึ่งอันนี้เป็นดีลที่พิเศษมากๆนะครับ อันนี้เป็นไซส์ 20 นิ้ว ราคาปกติ 3,500 บาท และตอนนี้เป็นดีลที่ดีมากๆสำหรับ TikTok ลดเหลือแค่ 1,245 บาทเท่านั้น ทุกคนครับ นี่คือกระเป๋าที่ควรจะอยู่ติดบ้านไว้เดินทาง เพราะเราจะมั่นใจได้เลยว่าของข้างในของเราไม่เสียหาย เพราะว่าทนแข็งแรงและที่สำคัญสวยมากครับ ดูล้อในการเลื่อนสิครับ ราคาที่บอกไปเมื่อกี้ต้องจิ้มที่ตะกร้านี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นดีลที่ดีที่สุดแล้ว และทุกคนครับ หากเราทุกคนไม่ชอบสีนี้ กระเป๋า Maxi Series รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี และไซส์ 29 นิ้ว สามารถจุของได้ทั้งหมด 141 ลิตรครับ ทุกคนครับ นี่คือกระเป๋าดี กระเป๋าทน กระเป๋าสวย และเป็นกระเป๋าคุณภาพที่ควรจะติดบ้านไว้ เพราะทุกการเดินทางสำคัญกับเราเสมอ Maxi Series ครับ Three Partner ครับ